คร่าวๆเนี่ย เซเว่น Eleven ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับปัจจุบันมีถ้าเทียบเป็นเงินบาทนะครับยอดขายต่อร้านต่อวันก็ประมาณ สองแสน บาท นะครับ ของเราคือ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ
ครับ
ท่านประธานครับมีคำถามที่มีคำถามว่า ร้านสาขาที่ยอดขายต่ำกว่าเป้าหรือขาดทุนนี่จะมีมาตรการอย่างไร
อ๋อ เอ่อร้านที่ต่ำกว่าเป้า นะครับก็เดี๋ยวคุณปิยวัฒน์คนดูแล Operation ช่วยตอบด้วย
ครับขอบคุณมากครับ ก็ท่านในยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเราก็มีร้านที่ต่ำกว่าเป้านะฮะ แล้วก็ให้เวลานะฮะประมาณ สองสาม ปี สองสาม ปี มีทีมงานไปพัฒนาปรับปรุงนะฮะเรื่องสินค้าตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าด้วยส่วนมากผ่านนะฮะ มีบางสาขาที่ไม่ได้เป้าเราก็ปิดไปแต่น้อยมาก นั้นเมื่อถึงวันนี้ต้องเรียนท่านผู้ถือหุ้นว่า สาขาส่วนใหญ่ที่เราเปิดมาแล้ว เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ เอ่อเป็นไปตามเป้า นะอีกประมาณร่วม สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่ำกว่าเป้าเล็กน้อย การเวลาผ่านไปหกเดือนหนึ่งปีแล้วก็ได้เป้าที่พลาดไปแล้วปิดไปอ่ะมาถึงวันนี้น้อยมาก ถ้าจะเทียบอย่างนี้ฮะทั่วโลกนะทั่วโลกเรื่องค้าปลีก จะมีปีหนึ่งปิด สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เราในยี่สิบปีผ่านมายี่สิบปีนะผ่านมาถือว่าปิดประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สะสมนะฮะ งั้นของเราเทียบแล้วน้อยมากครับอันนี้ก็ถือโอกาสนำเสนอเท่านี้นะครับ
ครับ มีท่านอื่นใดไหมครับที่จะ มีข้อซักถามเชิญครับ
จงกลเลิศธีดำรงนะคะจาก สมาคมส่งเสริมนักลงทุนไทยฝากมาถามว่าในปีห้าสี่เนี่ยกิจการมีแผนการลงทุนหรือขยายสาขานี้อย่างไรเพิ่มเติมยังไงคะขอปีห้าสี่อย่างเดียวที่เขาฝากมาถามเมื่อกี้
ครับปีห้าสี่เนี่ยนะฮะ เราก็ยังอยู่ในระดับเดียวกันคือเราจะขยายประมาณเพิ่มตัวเลขขึ้นมา ห้าร้อยสาขา นะประมาณห้าร้อยแต่เราสังเกตดูนะครับว่าหลายปีมานี้เราประกาศว่าเราจะเพิ่มห้าร้อยเรามักจะเพิ่มมากกว่าห้าร้อยเล็กน้อยนะฮะอาจจะห้าร้อยยี่สิบสาขาห้าร้อยสามสิบสาขา ครับเราก็ยังมีเป้าหมายที่จะขยายซึ่งอย่างนี้ก็คือสามร้อยหกสิบห้าวันเพิ่มร้านใหม่อีกห้าร้อยเศษๆแปลว่าทุกๆสามวันเรายังมีร้านใหม่เพิ่มขึ้นห้าสาขา ครับ ครับมีท่านอื่นใดอีกไหมครับ
ขออนุญาตประธานนะครับผมวิโรจน์ ปรีชาธนโชตินะครับผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ มีสองคำถามนะครับคำถามแรกก็คือ ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะฮะซึ่งไตรมาสที่หนึ่งได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ไม่ทราบผลการดำเนินงานคร่าวๆนะฮะที่ได้ประกาศสาธารณชนหรือยังถ้ายังนะครับก็ อยากจะขอเรียนถามผลการดำเนินงานในในไตรมาสแรกว่าคร่าวๆว่าผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะครับแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเป้าในการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายอย่างไรนะครับ ข้อที่สองนะครับ เผอิญ มีความภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ ในส่วนของความสนใจเนี่ยถ้าเกิดว่าทางผู้ถือหุ้นรายย่อยมีความสนใจอยากจะเป็นแฟรนไชส์ซีหรือแฟรนไชส์ของบริษัทเนี่ย ไม่ทราบจะติดต่อกับท่าน call center เขาให้ call center ผมไว้คือ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ แต่ไม่ทราบติดต่อยังไงนะครับซึ่งซึ่งมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเป็น ภาคภูมิใจว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนและมีกี่วิธีครับขอบคุณครับ
เอ่อ ไตรมาสที่หนึ่ง นะที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขเราอาจจะยังไม่พร้อม ที่จะประกาศนะครับแต่ว่า ก็ภูมิใจที่จะบอกว่าสามเดือนนี้ที่ผ่านมาก็เข้าเป้า ท่านไม่ต้องห่วงนะ ผลประกอบการเข้าเป้า และทั้งปีเรายังมีความมั่นใจนะที่ คิดว่าปีนี้เรายังเป็นปีที่ทุกอย่าง อยู่ใน ภาวะที่เราสบายใจนะครับ ส่วนท่านสนใจที่จะเป็นแฟรนไชส์ซีนะครับเดี๋ยว เสร็จจากนี้เชิญหาคุณปิยวัฒน์เลยนะครับเขาจะให้ความกระจ่างและความช่วยเหลือ ครับขอบคุณครับ เชิญครับมีท่านใดไหมครับ
ครับ
เชิญฮะเชิญโอ้หลายคนยก <laughs> เชิญฮะเชิญ
ครับ ผมณัฐชัย รุ่งศรีวงศ์นะครับ ผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ อ่าขอสอบถามท่านประธานสองเรื่องนะครับ อ่าเรื่องแรกนะครับ ผมเห็นเว็บไซต์ของเซเว่นที่เป็นขายของชื่อ shop at seven dot com เนี่ยนะครับ เห็นว่ามันมีมีการขายสินค้าหลายอย่างอยากจะถามว่ามีแผนการจะขยายอย่างไรบ้าง และจะมีเป็นให้เป็น Marketplace เหมือนพวก amazon dot com ไหมนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ผมทราบว่าปีที่แล้วเนี่ยทางเว็บไซต์ขายของต่างประเทศ Rakuten ได้ดีลกับ เซเว่น Eleven ที่ไต้หวันเนี่ยให้เขารับส่งของผ่านซื้อของผ่านอินเทอร์เน็ตเลยเนี่ยแล้วก็สั่งซื้อสินค้าแล้วจ่ายเงินกันที่เซเว่นแล้วก็ รับของที่เซเว่นได้เลยอย่างเงี้ยครับทางเมืองไทยนี่มีแผนจะทำลักษณะที่เป็นอีคอมเมิร์ซจะ utilize ตัวโลจิสติกส์ของเซเว่นอย่างนี้บ้างไหมครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณปิยวัฒน์ครับ
เซ็ตค่าเซ็ตค่า
หนึ่งครั้งครับก็เช่นเดียวกันนะฮะต้องขอบคุณมากว่าคุณได้ติดตามเรื่องขบวนการนี้เราก็เตรียมว่าเมืองไทยนะฮะอีกไม่นานนี้คงไปสู่เรื่องของธุรกิจอีคอมเมิร์ซ เมื่อไหร่ทาง True หรือทาง ไอ ที ทั้งหมดนะได้ สามจี แล้วก็ speed high speed ความเร็วสูงกำลังปักเสาอยู่นะ เอ่อเรื่องอีคอมเมิร์ซบ้านเราจะเริ่มเติบโตแล้ว ทาง ซี พี ออล ก็เตรียมทางด้านนี้ไว้คร่าวๆนะฮะในเรื่อง e-commerce บี ทู ซี นะครับนี่เรื่องที่หนึ่งที่ชี้แจงว่าเราเตรียมไว้แล้ว อันที่สองก็คือว่า Rakuten นะครับ เขาก็ได้มาร่วมทุนกับตลาด ดอท คอม นะฮะ แล้วก็มีความเห็นตรงกันนะฮะเหมือนไต้หวันก็คือว่าเขาจะมาผ่านทางเครือข่ายของทาง เซเว่น Eleven ด้วยกันนะชำระเงินผ่านแล้วก็มารับสินค้าที่ทาง เซเว่น Eleven เมืองไทยเหมือนไต้หวันทุกประการนะฮะคราวนี้ขบวนการนี่ได้ติดต่อเชื่อมโยงกันอยู่นะฮะ ขอบคุณมากครับ
เชิญครับเชิญ เชิญครับ
ท่านประธานคณะกรรมการและท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านครับกับผมนายไพโรจน์ ธีระวัฒนสุข มีคำถามที่จะเรียนถามท่านสองคำถามด้วยกันฮะ คำถามแรกก็คือเกี่ยวกับการนโยบายของการขยายสาขาไปต่างประเทศไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรฮะ คำที่สองก็คือก็คือ ทาง ซี พี ออล ได้เคยเปิดสาขาที่ สยามสแควร์ในรูปแบบพิเศษซึ่งเป็นสาขาที่โอ่อ่ากว้างขวางแล้วก็ดู ดูน่าเดินที่สุด ไม่ทราบว่า ผลการดำเนินงาน ในปัจจุบันเป็นอย่างไรแล้วก็ ทางบริษัทมีนโยบายอย่างไรกับ การขยายสาขาแบบนี้ครับขอบคุณครับ
สยามสแควร์ ของคุณปิยวัฒน์ พิเศษยังไงฮะ เอ่อช่วยทวนคำถามอีกครั้งฮะเพราะว่าคุณปิยวัฒน์เขาดูแลสาขาเขาอาจจะยังอยากจะขอ
ขอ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 นิดหนึ่งคำถามผมขอโทษนะฮะเสียงอาจจะไม่
ฟัง
ครับ
ผมไม่ยินไม่ชัดขอโทษ
คำถามแรกคือการ นโยบายเกี่ยวกับการขยายสาขาไปที่ต่างประเทศครับ
ต่างประเทศ
เอ่อเฉพาะอันนี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเรายังรออยู่ นะฮะเพราะว่าอำนาจที่จะให้เราไปทำต่อที่ประเทศจีนมันมันอยู่ในมือของญี่ปุ่น แล้วตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังวิกฤตนะครับเขาคงจะยังไม่มีใจที่จะพิจารณา ถ้าเราจะไปเราจะไปจีนเราก็จะรอให้ญี่ปุ่นเขา คุยกับเราที่หลังครับส่วนสยามสแควร์เป็นยังไงครับถาม
คือผมเคยไป เดินใน 7 Eleven สาขาสยามสแควร์ตรงข้ามกับ สยามพารากอนฮะเป็นสาขาที่โอ่อ่าใหญ่โตมาก ไม่ทราบว่าลักษณะแบบนั้นจะมีการ ทางบริษัทจะมีนโยบายที่จะขยายสาขาแบบนั้นไหมครับ
อ๋อ คอนเซปต์ที่คงไปดูสยามสแควร์นี่จะมีคอนเซปต์ที่เป็นของใหม่ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะฮะ อันที่หนึ่งก็จะมีเรื่องของ เบเกอรี่นะฮะอบเบเกอรี่อันที่สองจะมี สาขานี้ขายอาหารเสริมเรื่องสุขภาพนะฮะเพราะจาก research แล้วปรากฏว่าคนไทยต้องการร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงหน้าตามองแล้วหนุ่มต่อเวลาเราก็มีโปรเจกต์ขายอาหารเสริมเรื่องสุขภาพ อยู่ใน เซเว่น Eleven นะฮะซึ่งเป็นคอนเซปต์ใหม่ผมเข้าใจว่าคำถามนี้ไม่ทราบตรงไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อ่าถ้าโปรเจกต์อันนี้ทดลองแล้วผลลัพธ์ออกมาดีมาก บริษัทก็มีโครงการจะขยายผลในปีนี้ประมาณ สามถึงสี่สิบ สาขาลักษณะนี้ออกไปอีกนะฮะ ครับขอบคุณมากที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ทดลองแล้วเราเองได้ผลแล้วท่านเองก็สังเกตนะฮะขอขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับ
ครับมีท่านใดครับ
เออสวัสดีครับเออผมเกียรติศรีชัยนนท์ครับเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย สอบถามเกี่ยวเรื่องที่ได้ข่าวว่า ทาง ซีพี ออล ได้มีการต่อสัญญาในปั๊มปตท ไม่ทราบว่าสัญญากี่ปีครับ และส่วนใหญ่ปั๊มในปตทจะเป็นปั๊มที่ ซีพี ออล ทำเองหรือว่าเป็นแฟรนไชส์
ครับขอคุณ